แม้เวลาจะลบเลือนทุกสิ่งให้มันจางหาย แต่ฉันใช้ทั้งหัวใจ จดจำเรื่องของเธอ แม้จะทรมาน
น้อมจิตบูชาครู
ต้องห่างกันแสนไกล
มุทิตาคราเกษียณ
แต่ฉันยังคงหายใจ
คุณครูสมรพิมพ์วาปี เกิดเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์
เพื่อรอวันพบเจอ
พุทธศักราช 2507 จบการศึกษาครุศาสตรบัณฑิต
กี่คงคาที่กัน
วิชาเอกภาษาไทย
เรา กี่ทิวเขาที่ขวางทาง
ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู
หรือแม้รอยพันขวากน้ำ
วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลกู่แก้ว
ใจจะข้ามไป กี่ราตรีที่ล่วงเลย ผ่านเวลาที่หมุนไป
ชีวิตครอบครัว คุณครูสมรพิมพ์วาปี
ทุกนาทีของใจยังคิดถึง
สมรสกับคุณครูธวัชชัยพิมพ์วาปี
เธอ
มีบุตรธิดาสองคน ประกอบอาชีพพยาบาล
รักเอ่ยแม้นานนานไม่เค
และครูเทคนิค ที่อำเภอพิมาย
ยจาง
จังหวัดนครราชสีมา
ใจนี้ยังคงเป็นของเธอ ไม่เคยมีวันห่างไกล
ประวัติรับราชการ
รักเอ่ยเมื่อรักแท้เกิดในใจ
คุณครูสมรพิมพ์วาปี
ไม่มีวันที่รักจะจากไป
บรรจุเข้ารับราชการ เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม
นานเท่าไรยังผูกกัน
พุทธศักราช 2533 ที่โรงเรียนบ้านผาทอง อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ก่อนย้ายมาภูมิลำเนา อำเภอกู่แก้ว ที่โรงเรียนบ้านหัวหนอง ในปีพุทธศักราช 2541
คืนที่มองไม่เห็นดาว รู้ไหมดาว
และย้ายมาโรงเรียนอนุบาลกู่แก้ว
ก็ยังอยู่ตรงนั้น
ในปีพุทธศักราช 2553
ความรักแท้ของ กัน
จนถึงปัจจุบัน
มันไม่เคยหายไป กี่คงคาที่กันเรา กี่ทิวเขาที่ขวางทาง หรือแม้รอยพันขวากน้ำ
รวมอายุราชการ 34 ปี
ใจจะข้ามไป
แม้งานหนัก
กี่ราตรีที่ล่วงเลย
เหน็ดเหนื่อยไม่เคยบ่น สู้อดทนส่งเสริมศิษย์
ผ่านเวลาที่หมุน
พิชิตฝัน
ไป
สู้อุตส่าห์สั่งสอนศิษย์
ทุกนาทีของใจยังคิดถึงเธ
ทุกวี่วัน จิตมุ่งมั่นอบรมจริยา
รักเอ่ยแม้นานนานไม่เคยจาง
หวังเห็นศิษย์ ก้าวหน้าในชีวิต โดยอุทิศแรงกายให้สมค่า
ใจนี้ยังคงเป็นของเธอ
คำว่าครูผู้ใช้ซึ่งปัญญา
ไม่เคยมีวันห่างไกล
แก้ปัญหานานานับประการ
รักเอ่
เมตตาปราณีเป็นที่ตั้ง คอยเหนี่ยวรั้งศิษย์รักทุกสถาน คอยชี้แนะช่วยเหลือและเจือจาน ศิษย์จึงผ่านอุปสรรคทุกสิ่งไป แม้งานหนักอย่างไรไม่เคยท้อ เพียงแต่ขอศิษย์รักที่เติบใหญ่ มีวิชาความรู้ตลอดไป เพื่อไว้ใช้เลี้ยงชีพสำหรับตน มาวันนี้ 60 ปีที่ครูสร้าง การเดินทางถึงจุดหมายประสบผล ถึงกำหนดครบเกษียณชื่นกมล ขอฝากชนเดินตามอย่างแนวทางครู
ใจนี้ยังคงเป็นของเธอ ไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ๋ยเมื่อรักแท้เกิดในใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน
ก็ฝากลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะให้ตั้งใจไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะมาโรงเรียนหรือทำกิจกรรมต่างๆที่คุณครูพาทำ เราต้องทำอย่างตั้งใจถ้าเราทำอะไรก็ตามมีความตั้งใจความสำเร็จจะอยู่ข้างหน้าของเราการเป็นเด็กดีนะคะเป็นยังไงไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะเมื่อเรามาอยู่ร่วมกันหลายๆคนอยู่ในสังคมที่ใหญ่ เราก็ต้องปรับตัวให้เข้าหากันครูก็ฝากให้พวกเราตั้งใจเรียนประสบผลสำเร็จในภายภาคหน้าทุกๆคนนะคะครูก็ฝากแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ใจนี้ยังคงเป็นของเธอ ไม่เคยมีวันห่างไกล